สวัสดีครับคุณผู้ชมช่องอุเทนพาทำ คุณผู้ชมครับผม ได้ เลี้ยงเต่าชูคาต้าไว้4ตัวนะครับนี่ฮะหนึ่งในนั้นนะครับ ผมก็เลยทำคอกไว้นะฮะทำเป็นคอกไว้ให้เขาอยู่หลังบ้านนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบ่อแช่น้ำนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่ น้องๆเนี่ยจะมานอนอาบแดดกันตรงนี้ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น บ่อทรายนะครับนี่ นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ อยู่ตรงนู้นทีนี้ ช่วงนี้นะครับ ฝนตกบ่อย นะครับแดดก็จะไม่ค่อยมีนะฮะอากาศก็ชื้นอากาศก็เย็นนะครับ พออากาศเย็นเนี่ยนะครับ เต่าที่เราเลี้ยงไว้เนี่ยมันก็จะไม่ค่อยกินอาหาร แล้วก็ไม่ได้มานอนอาบแดด นะครับ แล้วก็อาจจะเสี่ยงกับ การเป็นหวัดไม่สบายได้ ครับผมก็เลยจะต้องติดไฟเพิ่มให้น้องนะครับ สำหรับไฟที่ผมจะติดให้นะครับ ก็จะมี2หลอดด้วยกันนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นหลอด UVA UVB นะครับ ตัวนี้จะให้ความร้อนแล้วก็ให้รังสี UVB เพื่อที่จะให้เต่าเนี่ยนะครับได้ สังเคราะห์แคลเซียมนะครับ ก็จะได้มีการเจริญเติบโตนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นหลอดอินฟราเรดนะครับ ให้ความร้อนเหมือนกันนะครับ แต่ว่าสองหลอดเนี่ยผมจะให้สลับกันทำงาน คือหลอดนี้นะฮะจะให้ ติดตั้งแต่6โมงเช้าถึง6โมงเย็น นะครับ พอ6โมงเย็นดวงนี้จะดับดวงนี้จะติดนะครับ ผมก็เลยจะต้องใช้เจ้าตัวนี้เพิ่มเติมเข้ามานะครับ ตัวนี้เป็นตัว timer ตั้งเวลานะครับ แล้วก็จะมีตัวเบรกเกอร์เพิ่มมาอีกตัวหนึ่งตัวนี้เป็นตัวเบรกเกอร์10 แอมป์นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาอุปกรณ์พวกนี้นะครับ บรรจุไว้ในกล่องนี้นะฮะผมจะทำคล้ายๆกับกล่องนี้ให้เป็นกล่อง control เลยนะครับ หรือว่าเป็นกล่องควบคุมนะครับ เดี๋ยวเราจะถอดแผงตัวนี้ออกมาก่อนนะครับ เพราะว่าถ้ามันอยู่ในกล่องนี้นะครับ เราจะทำงานไม่สะดวก เดี๋ยวถอดออกมาติดตั้งอุปกรณ์ทั้งหมดแล้วเราค่อยเอาแผงที่ใส่กล่องใส่กลับเข้าไปนะครับ เดี๋ยวเราก็จะติดตั้ง2ตัวไว้คู่กันแบบนี้นะครับ ทีนี้จะสังเกตว่านะครับ ตัวนี้นะครับก็จะมีรูล่างบนให้เรายึดติดกับ แผ่นนี้ได้ แต่ว่าเจ้าตัว timer ตัวนี้นะครับ มันถูกออกแบบมาให้ใส่กับรางนะฮะไม่มี รูที่จะให้เรายึดน็อตกับตัวนี้นะครับ ผมก็เลยไปหาเก็บพวกนี้นะครับ เป็นเศษวัสดุก่อสร้างนะครับ เป็นเศษสังกะสีที่มันเป็นมุมฉากพอดี นะครับ ก็เอามาตัดนะฮะ พอเราตัดแล้วนะครับ เราก็จะเอามาใช้ กาวร้อนนะครับ แปะเข้าไปตรงนี้ นะครับ นี่นะฮะสังเกตเห็นไหมครับ แปะเข้าไปตรงนี้ข้างล่างแล้วก็ทั้งข้างบนและข้างล่างนะครับ แปะไปแบบนี้ นะครับ พอแปะไปแบบนี้เสร็จนะฮะเราก็เจาะรูแล้วก็สามารถที่จะยึดกับ ตัวกรอบตัวนี้ได้ตัวแผ่นตัวนี้ได้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นการต่อสายไฟนะครับ ต่อสายไฟหลักการของมันก็คือไฟเข้าจะเข้าตรงนี้นะครับ แล้วก็ออกจากเบรกเกอร์มาเข้าที่ timer แล้ว ออกจาก timer ตัวนี้ถึงจะไปเข้าที่หลอดไฟนะครับ ทีนี้ตัวนี้ก็จะมี L กับ N นะครับ L เนี่ยนะฮะคือ line คือสายที่มีไฟนะครับเราจะใช้สายสีน้ำตาล เส้นนี้นะครับสีน้ำตาล ส่วน N นะฮะเป็นสายที่ไม่มีไฟนะครับเราจะใช้สายสีฟ้านะครับ ตัว L เนี่ยนะฮะออกจากเบรกเกอร์จะมาเข้าที่ ช่องที่1นะครับมีเลข1อยู่ นะครับมันจะมีสัญลักษณ์บอกอยู่ด้านข้างนี้นะครับนี่นะครับ L เลข1 L นะครับเลข2 N นะครับ เราก็มาต่อกันนะครับ อันนี้จาก L นะครับ L จะเข้า ช่องนี้ช่อง L นะครับแล้วก็จะมาเข้าที่ช่องที่1นะครับช่องที่1คือช่องนี้นะครับ จัดสายไฟนิดนึงนะครับ ต่อไปเป็น N นะครับ N ก็จะจากช่อง N มาเข้าช่องที่2ก็มาเข้าช่องที่2 ก็จะประมาณนี้ ก่อนที่เราจะต่อหลอดไฟนะครับ เราต้องพ่วงสายไฟเส้นนี้ก่อนเส้นหนึ่งนะครับคือออกจากช่องที่2นะฮะนี่นะครับ ออกจากช่องที่2แล้วก็เอามาเข้าช่องที่4ช่องกลางนี้นะครับนี่นะฮะนี่ผมต่อไปแล้ว นะครับนี่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวพอเราจะต่อหลอดไฟนะครับ อย่างที่ผมบอกหลอดไฟเราจะมี2หลอดนะครับจะให้ติดกลางวันหลอดหนึ่งจะให้ติดกลางคืนหลอดหนึ่ง หลอดที่เราจะให้ติดกลางคืนเนี่ยนะครับ สายเส้นหนึ่งนะครับเราเอามาเข้าช่องที่5สายอีกเส้นหนึ่งเราเอาไปเข้าช่องที่1แบบนี้นะครับ นี่นะครับ สำหรับหลอดที่เราต้องการจะให้ติดกลางคืน สายเส้นหนึ่งเราจะเอาไปเข้า ช่องที่3สายอีกเส้นหนึ่งเอาไปเข้าช่องที่1นะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ เดี๋ยวตอนที่ผมจะเอาไปติดตั้งจริงๆเนี่ยผมจะใช้สายที่มันใหญ่กว่านี้นะครับอันนี้แล้วก็ยาวกว่านี้อันนี้แค่เอามา ทดสอบนะฮะทดสอบให้ดูก็จะใช้สายที่มันเส้นเล็กนิดนึงแล้วก็สั้นนิดนึงนะครับเพื่อให้มันอยู่ในเฟรมกล้องนะครับแต่เดี๋ยวเวลาที่จะไปทำจริงๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนสายให้เป็นสายใหญ่กว่านี้ให้มันเป็นสายขนาดมาตรฐานที่สำหรับแสงสว่างนะครับ ตอนนี้เราก็มาต่อไฟเข้านะครับ ปลั๊กต้นสายนี้ผมยังไม่ได้เสียบนะครับตอนนี้ยังไม่มีไฟ นะฮะ ต่อไฟเข้าไปก่อน เรียบร้อยครับ ตอนนี้เรามาตั้งค่าการทำงานให้กับเจ้า timer ตัวนี้ก่อนนะครับ timer ตัวนี้นะครับรุ่น THC15A นะครับสามารถตั้งรอบการทำงานได้ทั้งหมดนี้นะครับ25 รอบ 1 รอบคือเปิดปิด 1 ครั้งนับเป็น 1 รอบนะครับ แต่ว่าผมจะตั้งแค่ให้ทำงานแค่รอบเดียวคือเปิดปิด 1 ครั้งนะครับ อย่างที่ แจ้งไว้เมื่อสักครู่แล้วว่าผมจะให้เปิดทำงานตอน 6 โมงเช้าแล้วก็หยุดตอน 6 โมงเย็นแล้วก็ทำงานสลับกัน2ดวงนะฮะก่อนอื่นก็มากดรีเซ็ตตรงนี้นะครับล้างค่าทั้งหมดของเครื่องก่อน นะครับแล้วก็ตั้งเวลาให้กับเครื่องนะครับกดปุ่มรูปนาฬิกาค้างไว้นะครับ ตั้งเวลาตอนนี้ 15:30 น.นะครับกดไปจนถึง 15นะครับ 13 14 15แล้วก็นาทีนะครับกดตัว M เลื่อนนาทีเป็นจนถึง 15.30 แล้วก็มาเลือกวันนะครับเมื่อกี้ผมลืมเลือกวันวันนี้วันเสาร์นะครับเลื่อนหัวให้เป็นวันเสาร์Saturday เสร็จเรียบร้อยก็ปล่อย เป็นอันว่าเรียบร้อยนะครับตั้งค่าให้กับเครื่องแล้วต่อไปมาตั้งค่าการทำงานนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองสาธิตให้ดูก่อนนะครับว่า ผมจะลองให้เครื่องนี้นะครับเริ่มทำงานตอน 15:33 น.แล้วให้หยุดการทำงานตอน 15:34 น.นะครับเริ่มแรกเลยกดตัว P ค้างไว้นะฮะกดตัว P ไม่ต้องค้างนะครับกด แล้วก็กดตัว D ตัว D ตัวนี้นะครับเพื่อ ตั้งค่าว่าจะให้ทำงานวันไหนบ้างนะครับบนหัวนี้ก็จะขึ้นมาทั้งหมดครบ7วันเลยนะครับผมให้ทำงาน7วัน นะครับแต่ถ้าเพื่อนๆจะให้ทำงานวันอื่นก็กดทีละอันนะครับมันก็จะเลื่อนเลือกได้ เลือกวันได้นะครับ เลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ ผมจะให้มันทำงานทุกวันนะครับก็ต้องFriday Saturday Sunday อันนี้คือทำงานทุกวันนะ7วัน เริ่มทำงานนะครับอันนี้คือ1 on นะครับคือให้เริ่มทำงานตอน 15.33 33แล้วกันนะครับ 15.33 กดตัว P อีกหนึ่งครั้งเป็นการตั้งค่าการหยุดทำงาน นะครับ ให้ทำทุกวันกดตัว D ตอนนี้ 15.33 นะครับเราจะให้หยุดการทำงานตอน 15.34 นะฮะแล้วก็เรียบร้อยแล้วครับเราก็กด ตัวเครื่องหมาย รูปนาฬิกากลับมาหน้าเดิม เป็นอันว่าเรียบร้อยนะครับทีนี้เดี๋ยวผมก็จะเปิดจ่ายไฟเข้าแล้วก็รอดูการทำงานนะฮะ ตอนที่เราจ่ายไฟเข้านะครับ หลอดกลางคืนจะทำงานเพราะว่าเราตั้งค่าการทำงานให้มันทำงานสลับกันระหว่างหลอดกลางวันกับหลอดกลางคืนเมื่อหลอดกลางวันไม่ทำงานหลอดกลางคืนจะทำงานทันทีนะครับ ทีนี้เราตั้งค่าว่าหลอดกลางวันเนี่ยเราจะให้ทำงานตอน 15.33 เพราะฉะนั้นตอนนี้มัน 15.32 หลอดกลางวันยังไม่ทำงานหลอดกลางคืนมันก็จะทำงานนะครับมันจะทำงานสลับกันอย่างนี้ พอถึง 15.33 หลอดกลางวันทำงานหลอดกลางคืนจะดับทันที แล้วพอถึง 15.34 พอหลอดกลางวันดับหลอดกลางคืนก็จะทำงานเดี๋ยวเราลองดูนะฮะ เราดูไปพร้อมๆกันนะครับ อีกแป๊บหนึ่งนะฮะตอนนี้53 54วิ55แล้ว นะครับเดี๋ยวหลอดนี้ทำงานหลอดนี้จะดับ เห็นไหมครับอันนี้คือ 15.33 หลอดกลางวันทำงานหลอดกลางคืนก็จะดับ เดี๋ยวพอถึง 15.34 พอหลอดกลางวันดับหลอดกลางคืนก็จะทำงาน ทีนี้เดี๋ยวเวลาผมเอาไปติดตั้งใช้งานจริงนะครับผมจะตั้งให้หลอดกลางวันเนี่ยทำงานตอน ตั้งแต่6 โมงเช้าถึง6 โมงเย็น นะฮะซึ่งหลอดกลางคืนเนี่ยมันก็จะดับโดยอัตโนมัติพอถึง6 โมงเย็นหลอด กลางวันมันดับหลอดกลางคืนก็จะทำงานโดยอัตโนมัติไปจนถึง6 โมงเช้าก็จะทำงานสลับกันแบบนี้นะครับสองหลอดนี้ นะครับ เดี๋ยวเรารอดูนะครับพอถึง 15.34 หลอดกลางวันจะดับและหลอดกลางคืนก็จะติดขึ้นมาแทน เห็นไหมครับมันก็จะทำงานสลับกันแบบนี้ไปนะฮะทุกวันทุกวัน นะครับใน1วันมันก็จะทำงานสลับกันอยู่2ครั้งแบบนี้นะครับก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นการทดสอบแล้วก็การติดตั้งเดี๋ยวผมก็ จะเอาอุปกรณ์ชุดนี้นะฮะประกอบใส่ไปในกล่องแล้วก็เอาไปติดตั้งที่บ่อเต่าแล้วเดี๋ยวพอเสร็จแล้วผมจะ ถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกัน <coughs> นี่นะครับ ก็จะมีนะฮะไฟเข้า นะครับอันนี้ไฟเข้ามาจากไฟบ้านนะครับก็เข้ามาที่เบรกเกอร์แล้วก็ออกจากเบรกเกอร์ไปเข้าตัว timer นะฮะ ออกจาก timer ก็จะไปที่หลอดไฟทีนี้ตอนขั้นตอนการติดตั้งเนี่ยผมติดตั้งสายไฟเป็น2ชุด นะครับชุดแรกคือสีฟ้ากับสีน้ำตาลเอาไว้สำหรับไฟช่วงกลางวันแล้วก็ชุดที่2เป็นสายสีเขียวกับสีเหลือง เอาไว้เป็นไฟกลางคืนนะครับ เพื่อที่ว่า เวลาถ้าเกิดว่าไฟมันเสียหรือเวลาเราต้องการที่จะซ่อมแซม service เนี่ยมันจะได้จำง่ายๆนะครับโดยใช้วิธีแยกสีเอา นะฮะแล้วผมก็จะเดินนี่นะครับเดินท่อไล่ไปตามหลังคาแบบนี้ นะฮะจริงๆแล้วหลังคาตรงคอกเต่าเนี่ยผมเปิดกระเบื้องไว้ประมาณ3แผ่นตรงนี้นะครับเดี๋ยวให้ดู นี่นะครับมีมะพร้าวน้ำหอมด้วยนะครับผมจะเปิดกระเบื้องไว้ประมาณ3แผ่นเพื่อให้แดดส่องลงมานะครับเต่าจะได้มานอนอาบแดด แต่ทีนี้เวลาถ้าเกิดฝนตกเนี่ยนะฮะมันไม่มีแดดก็เลยเราก็เลยจำเป็นจะต้องตามไฟไว้ให้นะครับ ผมก็จะเดินท่อไปนะฮะเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกัน นี่นะฮะพอเปิดไฟให้ก็มานอนตากไฟเลย นะครับ ก็เนี่ยนะครับ สายตรงนี้นะครับเนี่ยนะครับสีเหลืองกับสีเขียวจะเป็นไฟกลางคืนนะฮะ ก็ต่อสายใช้ไวนัสนะครับแล้วก็เส้นนี้ก็จะเป็นสีน้ำตาลกับสีฟ้านะครับ สำหรับไฟกลางวันนะฮะตอนนี้เป็นเวลากลางวันไฟกลางวันก็ติดอยู่นะครับเดี๋ยวพอ6 โมงเย็นไฟกลางวันดับไฟกลางคืนก็จะติดขึ้นมานะครับผมก็จะเดินท่อมาแบบนี้จริงๆแล้วเนี่ยผมเดินท่อนะฮะผมจะเดินท่อสีเหลืองแต่เผอิญว่าท่อสีเหลืองเนี่ยมันหมด นะครับ ผมก็เลยไปเก็บท่อน้ำ PVC สีฟ้าเก่าๆมาต่อนะครับมันเป็นท่อขนาด4หุ่นเท่ากันมันก็เลยต่อกันได้ นะครับก็จะต่อมาตรงนี้นะครับแล้วก็ห้อยลงมาที่ไฟหลอดแรก แล้วก็ห้อยลงมาที่ไฟหลอดที่2นะครับ สำหรับไฟ UVA UVB เนี่ยนะครับมันจะเป็นไฟที่ให้ความร้อนแล้วก็ให้รังสี UVA กับ UVB ให้สำหรับเต่าจะได้สังเคราะห์แคลเซียมนะครับจะได้โตๆแล้วก็ตัวนี้จะเป็นไฟอินฟราเรดนะฮะหลอดมันจะสีแดงๆเวลามันติดนะครับมันจะได้ไม่รบกวนสายตาเวลาเต่านอนตอนกลางคืนนะครับ ก็จะอยู่แบบนี้นะครับจริงๆแล้วหลังคาเนี่ยนะฮะผมจะใส่กระเบื้องใสแบบนี้ไว้ด้วยนะครับ เพื่อให้แสงแดดเนี่ยมันทะลุลงมาในคอกเต่าได้นะครับเต่าจะได้มานอนอาบแดดได้ นะฮะเป็นไงฮะนี่พากันมานอนตากไฟนะครับ